สวัสดีค่ะ คุณครูมาริสาชาวนารบินนะคะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งห้อง อี พี นะคะ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองมาบตาพุด กองทุนพัฒนาไฟฟ้าอุปถัมภ์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอสื่อนะคะ ชื่อสื่อก็คือฉากนิทานหรรษานะคะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ มีฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ มีกระดาษโปสเตอร์แบบหนา แล้วก็โปสเตอร์แบบบางนะคะ แล้วก็ยังมีลังนมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีปืนกาวพร้อมกับไส้กาวนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ ประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอนนะคะ ในชิ้นนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้กับทุกกิจกรรมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน กิจกรรมเสรีนะคะ หรือว่ากิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ จึงทำให้การจัดการเรียนการสอนนะคะ ต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ทุกคนพร้อมที่จะชมสื่อของครูหน่อยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมสื่อฉากนิทานหรรษากันเลยนะคะ ดีค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังนิทานสนุกๆกันเลยนะคะ อันนี้นะคะคือฉากนิทานหรรษาของครูหน่อยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวละครอีกเยอะแยะเลย ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ ปิ๊ง เด็กๆเห็นครูหน่อยไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ นิทานของครูหน่อยก็คือ สัตว์น้อยนะคะ สัตว์น้อยหรรษานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้นะคะครูหน่อยมีสัตว์เยอะแยะให้เด็กๆดูเลย เดี๋ยวเด็กๆมาดูกับครูหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ มีตัวอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่กระต่ายตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่า พี่กระต่ายเดินไปเดินมา แล้วก็มาชวนน้องหมีไปเที่ยวด้วยกันที่ป่าแห่งนี้ ขณะที่พี่กระต่ายและน้องหมีกำลังเดินเล่นอยู่ในป่านะคะ ก ก็ไปเจอกับเจ้าเสือนะคะ ก็มาเจอกับเจ้าเสือนะคะ แล้วก็เจอกับเจ้าหมาป่านะคะ ทั้งสี่ตัวนี้เป็นเพื่อนรักกันนะคะ จากนั้นขณะที่สัตว์ทั้งสี่ตัวนะคะ เดินทางอยู่ในป่า เขาก็ได้ไปเจอนะคะ กับของสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือผลไม้ลูกหนึ่งนะคะอ่าเจ้าหมีนะคะกับเจ้ากระต่ายเดินมาที่ป่า ก็มาเจอกับผลไม้ลูกหนึ่ง ปิ้ง นี่คือลูกอะไรคะเด็กๆ อ่า นี่คือแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลมีเนื้อหวานกรอบ น่ารับประทาน แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า จากนั้นเจ้ากระต่ายและเจ้าหมีก็บอกว่า อุ๊ย เราไปนั่งเก็บแอปเปิ้ลมานั่งรับประทานกันดีกว่า ขณะที่เจ้าหมีกับเจ้ากระต่ายกำลังหยิบแอปเปิ้ลอยู่นั้น ก็หันไปเห็นเจ้า เสือนะคะ เดินมาพอดีเลย อุ๊ย นั่นเจ้าเสือนี่นา เจ้าเสือมากับใครนะ อ๋อ มากับเจ้าหมาป่า ปิ้ง ทำอะไรกันอยู่เหรอ โอ้ เรากำลังจะทานแอปเปิ้ลโอ้แอปเปิ้ลน่ากินจังเลย เราไม่มีแอปเปิ้ลหรอก แต่เรามีของจะให้เธอดูด้วยนะ เมื่อวานแม่เราไปตลาดมา ซื้อ ลูกอมช็อกโกแลตมาฝากด้วยโอ้ยน่ากินมากๆเลย ทั้งหวานทั้งอร่อยเลยนะ เจ้ากระต่ายเจ้าหมีสนใจไหมล่ะ อืม เราก็สนใจอยู่นะ แต่ว่าแม่ของเราบอกว่า ลูกอมช็อกโกแลตกินแล้วจะฟันผุนะ พวกเธอจะกินหรอ อืม แต่เราก็อยากกินนะ งั้นเรามาแบ่งกันกิน เราจะแบ่งแอปเปิลให้เธอ เธอก็จะแบ่งลูกอมขนมช็อกโกแลตให้เรา แต่เมื่อทานเสร็จอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะเพื่อนๆ โอเค งั้นเรามาแบ่งกันรับประทานได้เลยนะ สัตว์ทั้งสี่ตัวก็นั่งกินแอปเปิลแล้วก็ลูกอมช็อกโกแลตอย่างอร็ดอร่อย รู้จักการแบ่งปันกัน ให้กัน ก็กินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยอืมอร่อยจริงๆเลย อร่อยไหมเจ้าเสืออืมอร่อยมากๆเลย เจ้ากระต่ายอร่อยไหมอืมอร่อยมากๆเลย หลังจากที่สัตว์ทั้งสี่ตัวกินกันเสร็จแล้ว ก็บอกกันว่างั้นพวกเรากลับบ้านไปแปรงฟันกันเถอะนะ ฟันของพวกเราจะได้ไม่ ถูก วันนี้เราเล่นแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เย็นแล้ว เราจะต้องแยกย้ายกันไปกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็กลับไปแปรงฟันอาบน้ำ ต่อไปนะคะ เด็กๆคะเวลาที่เด็กๆทานขนมลูกอม หรือว่าขนมอื่นๆเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันเหมือนกับพี่กระต่าย พี่หมี พี่เสือ พี่หมาป่าด้วยนะคะอ้าว นิทานของครูหน่อยจบลงแล้ว สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบวันหลังครูหน่อยจะมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกนะคะ ค่ะ สื่อชิ้นนี้นะคะ ก็สามารถนำไปบูรณาการนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนได้ถึง สี่ ด้านเลยนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะก็คือด้านร่างกาย สามารถนะคะนำไปให้เด็กๆได้เรียนรู้ในบทบาทสมมุติ การเรียนแบบท่าทางนะคะ แล้วก็การคิดการจินตนาการด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือด้านที่สองนะคะ ก็คือด้านอารมณ์นะคะ เด็กๆก็จะรู้สึกสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วม แล้วก็ยังมีสมาธิในการนั่งฟังนิทานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ด้านที่สามนะคะ ก็คือด้านสังคมนะคะ ก็จะได้รู้จักการรอคอย แล้วก็การอยู่ร่วมกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือด้านที่สี่นะคะ ด้านสติปัญญานะคะ เด็กๆนะคะก็จะได้คิดนะคะ ได้ตอบคำถาม ได้การเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็ยังได้การตัดสินใจ ทำให้เด็กๆนะคะมีการพัฒนาอย่างเหมาะสมกับวัยนะคะ ครูหน่อยขอจบการนำเสนอสื่อการเรียนการสอนฉากนิทานหรรษา ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ